อ่ากิจกรรมวันนี้มีจุดประสงค์อะไรบ้างอะคะ
กิจกรรมวันนี้ของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือกาดคนเสื้อแดง แม้กระทั่งพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตย โดยเฉพาะประชาชนชั้นล่างที่เกี่ยวกับปากท้องความเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ เราสามารถเปิดเวทีให้ขึ้นมา ปราศัย โดยเราไม่ก้าวล่วง แต่เราเน้นหนักตรงที่ชุดรัฐบาลชุดนี้ในการบริหารประเทศที่ผ่านมาร่วมเจ็ดปี ทุกวันนี้เศรษฐกิจแย่มาก ไม่ใช่แย่อย่างเดียวทำให้คนลากย่าทั้งหมดนี้สุดยอดในความลำบาก จึงอยากให้รัฐบาลผู้ที่มีอำนาจให้คุณคิดถึงประชาชนคนหมู่มากเช่นเกษตรกรพ่อค้าแม่ขายที่ลำบากอยู่ทุกวันนี้ใช่ว่าหาเงินสามร้อย สองร้อยง่ายได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนไม่ใช่เลย ยุคนี้เปรียบเสมือนยุคของประยุทธ์แบบแล้วแต่เวรแต่กรรม มองดูแล้วมันเป็นแล้วแต่เวรแต่กรรม คือประชาชนชั้นล่างจะไม่มีสิทธิ์โงหัวหรือว่าลืมตาอ้าปากได้นั่นคือข้อสำคัญข้อสำคัญที่สุดก็คือรัฐบาลต้องยอมรับ การบริหารของตัวเองตนเองพวกพ้องตนเองว่าคุณเอื้อให้ใคร ยกตัวอย่างในความคิดของผมรัฐบาลนี้ได้เปียแชร์พูดง่ายๆพูดแบบภาษาบ้านๆคือเปียแชร์ทุกอย่างที่มีโครงการเบิกล่วงหน้ากินหมดแล้ว เท่ากับว่ายุคต่อไปสมัยต่อไปใครรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดก็คือพี่น้องประชาชน ผู้เห็นต่างเราน้อมรับว่า เขามีสิทธิ์เห็นต่างแต่เราต้องมองภาพรวมว่าการเป็นหนี้ แปดจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ย คนเยาวชนรุ่นใหม่อายุสิบกว่าปีแล้วเพิ่งคลอดมาใหม่เนี่ยแต่ต้องรับใช้หนี้เหล่านี้มหาศาล ถ้าถามว่าเอาหนี้เหล่านี้มาแจกจ่ายผมยอมรับว่าการแจกจ่ายของคุณมันเป็นการบรรเทา มันไม่ใช่เป็นการบริหารแบบยั่งยืน ถ้าคนเราถ้าจะบริหารยั่งยืนเราต้องมองถึงรากหญ้า ว่าเราต้องให้เขาประกอบอาชีพแบบไหนอย่างไรเพื่อให้เขาตัดกิเลสเรื่องการเป็นหนี้งวดลดการเป็นหนี้ของเลยเถิด และให้เขานับหนึ่งใหม่นั่นคือคำสอนของพ่อหลวงรอเก้าคือเศรษฐกิจพอเพียง แต่ปัจจุบันนี้รัฐบาลนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นพอเห็นว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็จากการแจกแจกแจกคำว่าแจกนั้นมันมีความหมายสำหรับใครบางคนมีอะไรซ่อนเร้นในการแจกหรือเปล่า คำว่าแจกนั้นจะเอาชนะใจพี่น้องประชาชนได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นได้แค่หมู่น้อยไม่ใช่หมู่มาก แต่เป็นการถ้ารัฐบาลฉลาดรู้จักวางแผนการบริหาร ควรจะวางแผนว่าพื้นฐานของประเทศมันอยู่ตรงไหน นี่เป็นหลักถ้าวางแผนได้ตัวนี้เงินที่กู้มาก็สามารถฟื้นฟูได้ โดยเฉพาะตัวผมเองตอนนี้หนักใจเรื่องการพิมพ์แบงค์ พิมพ์แบงค์แบ่ง หนึ่งพัน บาทเนี่ยกับหนึ่งร้อยบาทน่ะมันมีอะไรแอบแฝงไหมมันกระทบกระเทือนกับกองคลังไหมถ้าถามว่าอำนาจของรัฐมนตรีกองคลังมีสิทธิ์ในการพิมพ์ได้แต่การพิมพ์นั้นต้องให้ชาวโลกเขายอมรับ ให้ธนาคารโลกเขายอมรับ อันนี้ผมได้เห็นเพื่อนต่างประเทศบอกบอกมามาเลยว่าถ้าพิมพ์ในลักษณะนี้โดยต่างชาติเขาไม่รับรู้ด้วยเท่ากับประเทศเราจะเหมือนพม่าเสียแล้วพิมพ์เงินใช้กันเองหรือ แล้วชีวิตลูกหลานเราจะอยู่อย่างไร อันนี้ ผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมสันนิษฐานว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้อง จึงนัดกันรวมตัวว่าเราจะเริ่มจากนี้ไปแล้วกลุ่มคนเสื้อแดงรักประชาธิปไตยพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยทั้งหมดเราต้องออกมาเพื่อเรียกร้องถึงเป็นเสียงเล็กเสียงน้อยก็แล้วแต่แต่ต้องให้เข้าหูถึงรัฐบาลให้เขาคำนึงด้วยว่าการที่คุณบริหารประเทศที่ผ่านมาคุณก็ยอมรับว่าคุณล้มเหลวคือนายประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าคุณเป็นนักบริหารที่ดีใครเขาจะว่าคุณ ถ้าคุณเป็นคนเก่งมีวิสัยทัศน์เหมือนท่านทักษิณชินวัตรนี่ใครจะไปว่าคุณ คนเราเขาไม่ได้ว่าเกลียดด้วยการกระทำเขาเกลียดด้วยความดีความชอบ ความอันชอบธรรม ทั้งหมด ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าคนเสื้อแดงนั้นเห็นดีด้วยไหมมาตราหนึ่งหนึ่งสองเราก็ไม่เห็นดีด้วย ในเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็บอกแล้วว่า ถ้าเราไม่ยกเลิกกันนี้กษัตริย์จะไม่รู้เลยว่าเราผิดหรือถูก อย่างน้อยให้ประชาชนเขาเห็นเขาติมาเราปรับตัวใหม่ แล้วโดยเฉพาะรัชกาลที่สิบก็ดำรัสไว้ตอนร่างรัฐธรรมนูญแล้วว่าไม่ใช้มาตราตัวนี้ แล้วทำไมปัจจุบันประยุทธ์สั่งออกมาใช้ ตามหลักการใช้จะต้องมีพระราชโองการ จึงจะใช้ได้ถูกต้องหรือเปล่าในเมื่อบอกเลิกแล้ว ทำไมประยุทธ์จึงมาใช้เหตุผลตัวนี้ผมก็ถูกรายงานตัวแต่ผมไม่โดนหนึ่งหนึ่งสองผมไปเห็นลูกหลานทุกคนไปเจอหนึ่งหนึ่งสองนั้นมันปวดร้าวมันเสียเวลาทุกอย่าง คำว่าสิทธิประชาธิปไตยด้วยความเคารพพี่น้องประชาชน คำว่าประชาธิปไตยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่มีอันจะกินเขาจะไม่รู้เลยว่าคำว่าประชาธิปไตยเป็นอย่างไร นอกจากคนยากจนชั้นกลางลงมาถึงรากหญ้าจะมักจะรู้ว่าเป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างไร พวกเขาถูกเอารัดเอาเปรียบเขาจึงรู้ว่าการกดขี่ข่มเหง การเอารัดเอาเปรียบ ถ้าให้ผมนะถ้าถามผมนะผมสามารถพูดได้เป็นเป็นชั่วโมงโครงการต่างๆทุกอย่างทำไมต้องเอื้อต่อนายสัวเจ้าสัวทำไมต้องเอื้อให้ประเทศจีน คุณไม่มีตื้นลึกหนาบางคุณเอื้อให้เขาได้อย่างไร ในฐานะนักธุรกิจ เราต้องมีอำนาจในการต่อรองเพราะเรามีสินค้าที่ดี ประเทศไทยมีทรัพยากร มากมายถ้ามีเจ้าหน้าที่ที่ดีมีข้าราชการที่ดีมีผู้นำที่ดี คนจนจะไม่มีในประเทศไทยไม่ว่าทรัพยากรน้ำมันไม่ว่าทางเกษตร ทางน้ำทางบกมีหมด ลองตีงบประมาณลองตีทุกอย่างดูซิว่า คนไทยอ่ะ มันเสียอยู่อย่างเดียวตรงที่ว่าผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ไม่หางบประมาณมาผลักดันให้คนชั้นล่างให้มีความรู้ ธุรกิจของประเทศไทยมีสองประเภทคือ สินค้าส่งออก สองก็คือการท่องเที่ยวณทุกวันนี้อ่ะสองอย่างนี้ที่เก็บภาษีได้มากที่สุด ในเมื่อบอกว่ามีโควิดแล้วอ่ะก็เท่ากับว่าการท่องเที่ยวต้องดับศูนย์แล้ว ทีนี้ทางการเกษตร อย่างข้าวตอนนี้ข้าวเปลือกกิโลหนึ่งหกบาทห้าสิบ แล้ว ชาวนาจะอยู่อย่างไร อ่าแล้วก็กฎหมายที่ควบคุมในการใช้ ผลิต พันธุ์พืชทุกอย่างจะต้องไปรายงานตัวต้องซื้อจากเจ้าสัว และปีต่อไปบุคคลเหล่านี้เขาจะอยู่แบบไหน เมล็ดพันธุ์พืชเขาเอามาปลูกเองก็ไม่ได้ต้องไปซื้อจากเจ้าสัว พอได้ข้าวมาแล้วจะขายก็ไม่ได้ต้องไปรายงานตัว อันนี้เขาเรียกว่าระบบคอมมิวนิสต์เมื่อสี่สิบห้าปีที่แล้ว ถ้าจะมันจะครอบงำคนจนทั้งหมดเลย อยู่ภายใต้อำนาจโดยรัฐบาลจะเป็นกลางเป็นกลางเปรียบเสมือนพ่อค้าคนกลางเพื่อควบคุมราคาสูงต่ำทีนี้ผมกลับมาว่า คุณมีสัจธรรมเหมือนประเทศจีนไหม ประเทศจีนนั้นกฎหมายว่าถ้าข้าราชการฉ้อฉลขี้โกงประหารชีวิตอย่างเดียว ไม่มีคำว่าอุทธรณ์แต่พี่ไทยนะพวก เป็นพวกกูปลอดภัยคดีอย่างไรก็ผ่าน แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามแม้กระทั่งเห็นเงาก็สามารถดำเนินคดีได้มันสำคัญคือจุดนี้ จุดนี้มันจะเกิดจากไหนต้องเกิดจากความยุติธรรม เกิดจากคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ นั่นคือจุดสำคัญถ้าไม่มีคุณธรรมจริยธรรม จะไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นในประเทศไทย สิ่งนี้ที่ทำให้คนแดงเที่ยวนี้จะต้องรวมตัวมากขึ้น แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้ว นายประยุทธ์จันทร์โอชา คุณ คุณบอกไอ้โบ้เลยคุณไม่สามารถจะบังคับคนเสื้อแดงได้ คนเสื้อแดงครั้งในอดีต มีการผูกมัดหรือมีการต่อรองจากนักการเมืองชั่วๆแต่คนเสื้อแดงปัจจุบันนี้เป็นอิสระแทบทุกคน ไม่ขึ้นตรงกับใครแต่เป็นบุคคลธรรมดามาเรียกร้องแล้วก็นัดหมายกันก็คือนิ้วที่สิบเอ็ดคือโซเชียล ทุกคนจะออกมาเองอันนี้แค่เซอร์เวย์แค่นิดเดียวทีนี้ถ้าเสาร์หน้าจะมากกว่านี้ละเขาจะรู้กันอันนี้เราทดสอบดู ถ้าคนรักประชาธิปไตยจะต้องพากันออกมาสละเวลาออกมานะครับวันนี้ก็ขอให้สัมภาษณ์เท่านี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม